สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านะครับ มาพบกับพวกเรานะครับใน
แก๊งสี่ช่า
ใช่ครับ
อันนี้ของใครเนี่ย
ถึงถึงโต๊ะ
ใช่ที่ว่า
อันนี้ใครว่าแต่ที่อะไรเนี่ย
ที่เป็นเป็นนี่นี่
ที่ว่าเล่นมุกอะไรแล้วก็จะไม่ขำนะครับผม
อ่า
<laughs> อันนี้กินแค่
มุก
คืออ่า
เขิน
มุกแป๊กที่สุดใน
อ่าพุทแป๊กแป๊ก
ครับผม อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันเลย
สัพเพเหระ
สัพเพละคุยกันเรื่องเรื่อยเปื่อย
หลัง
นะครับผม
หลังหลังรับเวร
เออเออแล้วก็
อ่าใช่หลังเราเวรหลังจากที่
พายุเข้านะพายุวันนี้พายุแรงอยู่
ใช่ครับ โอ้ฝนตก
โอ้ยนึกว่ากระจกจะแตกไปแล้ว
โอ้วันนี้วันอะไรครับเนี่ยวันวันอาทิตย์
ก็จะเปิดวันอาทิตย์ที่สี่
วันอาทิตย์ที่สี่
ที่สี่
ที่สี่โอ
เป็นวันอะไรวันสุดท้ายของงานมอเตอร์โชว์
้ ใช่วันสุดท้ายของงานมอเตอร์โชว์ด้วย
อืม
ยอดจองเป็นไงบ้างไม่รู้
ใช่ครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวนะครับว่าจบยอดจองไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมโตโยต้าเรา
ผมไอ้นี่ผมให้เด็กไปอยู่ในงานเดี๋ยวเขาจะรายงานมาตอนสักผมว่า
ครับ
นำยัง
หกหกนาฬิกาผมจะให้เขารายงานตอนทีหนึ่งก่อน
เด็กไหนครับพี่เด็กเด็กไหนครับ
ผมเด็กไอ้จากบริษัทกลางปีผมโทรหาอาจารย์เจ้าของที่ว่าคนจัดนี่รู้จักใช่ไหมฮะ
ครับผม อ่าใครครับ
อาจารย์ท่านเออท่านดรปาจีนเอี่ยมลำเนาครับ
อ๋อ
ผมเออไม่
อะไรนะดรอะไรนะ
ดรปาจีน
ดรปาจีนอ๋อแต่
อ่าปาจีนแต่ปาไทยไม่ได้ต้องปาจีน
อ๋อต้องอยู่ปาจีนใช่ไหมครับผม
อ่าปาจีนเอี่ยมลำเนา
ก็เป็นคนปาจีนด้วย
ครับเป็นบริษัทกลางปีเนี่ยจัด
อ๋อ
มอเจอปีหกสี่นี่คือบริษัทนี้
อ๋อ
คือมันจะมีคนจัดเยอะมีท่านอาจารย์พัฒนาเดชอาสาสรรพกิจ
ครับผม โอ้โหรู้จักคนเยอะมากเลยครับ
อ่า ก็เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับรถอ่า
อ๋อครับผมก็เป็นยามอยู่
รู้จักเออไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จัก
เขาไม่รู้จัก
โอ้ดีมากเลยครับผมเราเป็นคนต้องรู้จักคนไปทั่วนะฮะแต่เขาจะรู้จักเราหรือเปล่าก็ช่างเขาใช่ไหมครับเราไม่ต้องสนใจ
เออ เออแบบเออเขารู้จักเราไม่รู้แต่รู้เรารู้จักเขาอ่ะเออท่านอาจารย์คนดังๆอ่ะ
อ่า อ่า
ก็พูดพร่ำทำเพลงอะไรก็
แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผมมาเชิญเลยครับผม
อ่ะเรียกผมง่ายๆว่าผมก็หน่อยนะครับ
ป๋าอาวุโสก่อนเลย
หน่อยโตต้าครับอ่ะต้องมีอย่างนี้ด้วยป่ะต้องสองนิ้วป่ะ
อ่า อ่าได้เลยเหมือนกันครับผม
แน่นอน
กี่นิ้วเลยโชว์ได้หมดเลยครับเอา
เออ อ่ะผมหน่อยโตต้าครับ
เดี๋ยวผมแนะนำให้ดีกว่า
อ่า
อ่า
อาจารย์หลัก
ครับผมได้ครับ
อันนี้อันนี้พี่หน่อยนะครับเป็นพี่ใหญ่ของเรา
อ่า อ่าครับ
ครับผม
นะครับผมหลังนะครับแล้วก็นี่น้องเอ็กซ์นะครับ
อ่า
ครับ
น้องสุดแล้วนะนี่น้องบาส
ครับ
ครับผมครับ
อ่า
น้องบาสนี่เขาก็จะเป็นกูรูเกี่ยวกับอ่าเครื่องดนตรีนะมีอะไรก็ถามก็ได้นะ
อ่า อ่าครับผม ได้ครับผม
อ่า
อืมยัง
อ่า
ส่วนน้องเอ็กซ์นี่จะเป็นแฟชั่นนะ
ดีดสี
อะไร
อ๋อเออเออเอออ่าพวก
ตีเป่าผมได้หมดเลยนะฮะพวกดีดสีตีเป่านะครับผม
ดีสีตีเปล่า
ดีสีที่เป่า
สแค
อ่า
ทุกเรื่องวันนี้มาเราคุยกันได้ทุก
ตอะไรผมได้หมดเลย
อ๋อเออ
เรื่อง
ได้ทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องมีสาระ
ผม ใช่ครับผม
ช่องทางติดต่อก่อนดีกว่าว่าจะเข้ามา
ครับผม
จดหมายมานะครับตู้ปอนอนะครับ
ช่องทางโอ้โห โอ้โห
อ่าครับผม
ช่องทางติดต่อนะอาจารย์
อ๋อมี Facebook อ่ะเดี๋ยวเขา
อ๋อครับ
เออช่องทางติดต่อจดหมายเอ้ยจดหมายก็ดีนะแล้วก็ส่ง
มีอยู่แล้ว
ก็ดีฮะ
ไปรษณีย์ติด
โทรเลขมา
เออโทรเลขเลิกไปแล้วอาจารย์โทรเลขเลิกไปแล้ว
อ่า ครับ
ก็ดีก็ดี
เอาเป็น เอาอย่างนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์
อ่า
กดแชร์ไปเยอะครับ
กดอะไรเออกดแชร์ดีกว่าคนที่กำลังดูอยู่
ใช่ครับผม ได้ครับ
ช่องน้องใหม่เนาะ
ช่วยกดแชร์กดไล
ใช่ครับ
ช่องช่องน้องใหม่
ค์อ่าไป
กดไลค์
ก็
ไป
กดแชร์แล้วก็เล่นแชร์กับพวกเราด้วยนะครับผม
กด แล้วกด ซับสไครบ์
ตามนี้เลยนะครับ
อ่าตามนี้เลยครับ
อ่าที่อยู่ขึ้นขึ้นด้านล่างที่ที่อยู่ขึ้นด้านล่างข้างหลังข้างหลังตามที่อยู่ข้างหลัง
เนี่ยตามนี้เลยฮะ นี่ นะครับผมเราเราจะเราจะ mark จุดไว้เลยนะฮะทุกจุดเลยตับกดปุ่ม subscribe นะครับผมอ่าเวียนเวียนยามเย็นนะครับวันนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะฮะช่วงเย็นๆก็หลังจากที่ลูกค้าไปกันหมดแล้วนะครับก็ได้เวลาของเรานะฮะที่จะมา
เสร็จภารกิจ
คุยเรื่อง
สัพเพเหระนะฮะ
เอางี้วันนี้เข้าเรื่องเลยวันนี้เราคุยเรื่องอะไรเรื่อง
อ่า
น้ำม้อย
ยอดจองข่าวว่าโตโยต้าก็มาอันดับหนึ่งแล้ว
ครับ โอ้อันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ตัวเลขนี่เราไม่ได้มโนตัวเลขมาจาก
งานครับงาน
เออโอทีพี
ในงานอย่างเดียวเลยนะโอ้
คือวันอะไร
วันอะไร
one time one time password
โอ้โหศัพท์เยอะมาก
โอ ทีพี
พี่
เลย
อ่า
ก็ใช้ศัพท์ซะสูง
ขอแปลหน่อยนะครับขอแปลหน่อยผมผม
โอ ที พี คือ one time password คือแบบเป็น real time เป็น
one time password
real time
อ๋อ real time อ
วัน
อ่าเป็น real time คือจะมา
๋อ
แล้วทำไมเป็นเรียวทางแล้วทำไมเป็นวัน
มโนไม่ได้
ผมผมก็นึกว่า one time ก็คือหนึ่งโมงหนึ่งหนึ่งเวลาไม่ใช่
วัน อ่าหนึ่งโมงหนึ่งโมงคือโอที พี โอ ที พีถือว่าต้องมาทางนี้เขาจะได้ยืนยันทางอีเมล
อ๋อโอเค อ๋อ อ๋ออีเมล
อีเมล
เอออีเมล
อีเมลอีเมล
แล้วนึกว่าไม่มีคนตอบ
มาถึง
เอ็กมึงก็นั่งเฉยเลยมึงมึงต้อง
เออเออ
ก็มุกไงรอรอ
เออนึกว่าไม่มี
เออรอ
รอตบมุกไง
คนตอบเออ
รอตบมุกไง
ตบมุกนะอย่าไปตบหัวนะ
นี่นี่ มาแรง
เออ
บอร์ดอะไรนะบอร์ดสเก็ตอะไรนะ
อ๋อเออเออ
เซิร์ฟ
อ๋อ
เซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟ
อ่านี่เขาจะ
เออ
นี่เขาสั่งมาเล่นแล้วนะ
รอบรู้รอบรู้อ่า
สั่งแล้วสั่งแล้วรอครับรอของ
ได้ได้ได้ลองเล่นหรือยังครับคุณเอก
เออ
ลองแล้วไม่โอเค
เป็นยังไงฮะทำไมถึงไม่โอเค
แก่แล้วเราอายุเยอะ
อ๋อลองแล้วไม่ถูกใจเหรอฮะ
ไขข้อนะการยืดหยุ่นเราไม่เหมือน
อ๋อ balance การ balance การทรงตัว
เออ
อ๋อ
ไม่ได้เลย
เป็นไงฮะเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเขาเล่นกันเยอะนะเด็กตัวเล็กก็เล่นกัน
เลยต้องสั่งมา
เอามีแถวบ้านแถวบ้านก็มี
เก่งมากเลย
เด็กๆมาเล่นแถวหน้า
อ๋อป๋าได้เลย
นี่
บ้าน
พี่หน่อยก็เล่นอยู่
อยากลองบ้างไหมฮะ อ๋อ
โอ้รุ่นนี้เขาบอกว่าถ้าล้มนี่ปากเบี้ยวปากอะไรเอามาพึกสามเลยนะเอามาพึกปักมือเรียกเลยนะ
อันนั้น อันนั้นต้องเดือดร้อนครอบครัวอีกนะ
เออเออเขาบอกถ้าล้มนี่พี่ไม่ไม่กลับมาเหมือนเด็กนะครับ
อันนี้เดี๋ยวร้อนลูกหลานไปครับวันนี้
อย่างนี้เลยครับ ถ้าล้มปุ๊บอย่างนี้เลยครับครึ่งซีกเลยครับ
ขยับเข้ามาหน่อย
อ่า
เออ
อะไรนะครับ
ขยับ
อ๋อโอเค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 
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ค้างไว้ที่ว่าเออพี่บาสพี่บาสนี่ถ้าเกิดกูรูกูรูเรื่องไอ้ที่ว่าเป่าอะไร
ต้องเว้นระยะห่างด้วย
อ่าครับผม
ดีดสีตีเป่าอ่ะสมมติ
อ่าฮะ
ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ที่เป็นไม้ไผ่ที่มีรูรูนี่เขาเรียกอะไร
แขน
ไม่ไผ่ไม่รู้อะไรนะฮะ
ไม้ไผ่ที่มีรูอ๋อ
คุย
ลุยลุยคนละลุย
คุยเออ
แถม
อ่าคนละลุย
เออแล้วมันเป็นยังไงฮะไอ้คุยนี่มัน
เอาเอา อันนี้เราเข้าสาระแล้วใช่ไหม
ต้องผิว
อ่า
อันนี้เรื่องที่เรา
นี่เราจะคุยเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
เราก็นี่เดี๋ยวจ่ายจ่ายโจหัวอ่า
เอางี้ดีกว่าเอางี้เลยวันนี้ที่เป็นไฮไลท์เลย
อ่า
อ่า
ยินดีกับธุรกิจของเพื่อน
อ่าโอ้
เออเออเอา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 ธุรกิจอ่า
ผมตบมือผมตบมือความยินดีก่อนนะ
ธุรกิจธุรกิจน้ำอะไรน้ำแห้วใช่ไหม
สุดยอดเลยผมยืน สุดยอดสุดยอด
พี่ให้มันเป็นมงคลหน่อยดิ
น้ำอ้อย
โอ้โห
โอ้ย
อ๋อเออเออน้ำอ้อยนะ
นี่ เปิดรับออเดอร์แล้วนี่
ครับเข้าใจครับ
อ๋อเออเออ
ใกล้จะครบออเดอร์แล้ว
ไม่ใช่อ้อยธรรมดานะ
อ๋อ เออ
อ่า
อ้อยออร์แกนิก
อ่า
โอ้ยออร์แกนิกด้วย
อ่าเอาวิธีปลูกเข้าวิธีปลูกก่อนเลยแล้วออร์แกนิกนี่มัน
เดี๋ยวขยายความคำว่าออร์แกนิ
เริ่มจาก เออ
อ่า
ก
ผมผม
อ่า
อ้อยออร์แกนิก
อยากรู้มากเลยเนี่ย
อ่า
ตัวนี้ก่อน
อ่าขยะ
เวลาอ้อยเขาปลูกเนี่ยเขาเขาเป็นเมล็ดหรือว่าเขาปลูกเป็นอะไรยังไงผมไม่เข้าใจ
เออเออไม่เป็นไรไม่ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
เป็นตอดิเฮ้ยเป็นตอปัก
แล้วมันไม่มีเมล็ดมันมีมันมีดอกไม้
ไม่มีไม่มี
คนไม่รู้
ดอกอ้อยไหมฮะ
มีมีดอกแต่
เออใช่
อ๋อดอกอ้อยก็มีด้วยอ๋อดอกอ้อยมันเป็นยังไงครับลองลองอธิบาย
ไม่มีเมล็ด เหมือนต้นพงอ่ะ
อ๋อต้นพงแล้วต้นพงมันเป็นยังไงครับ
คล้ายๆกัน คล้ายๆกันมันเป็นตระกูลเดียวกัน
แล้วฮะ
ต้นพง กูจะอธิบาย
เดี๋ยวเอาจริงๆคือว่าไอ้เดี๋ยว
อ่ะ
กูรูมันจะต้องให้ความรู้คือว่าคนดูรายการเรามันจะต้องมีความรู้เมื่อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
กี้เขาจั่วหัวมันต้องมาจากเมล็ดคือผมก็อยากรู้ด้วย
ใช่มันเหมือนต้นพงอ่ะ
มันเป็นตอแหม
ไง เอามาเป็นตอ
อ๋อเป็นตอ
เวลาขยายพันธุ์ก็
มาเป็นตอ
อ๋อ
ตอตอตัดตออ่า
เหมือนกล้วยเหมือนกล้วยเหมือนกล้วยใช่ไหม
ขยายพันธุ์คือปัก
ปักแล้วมันก็เป็นแตกกอของมันออกมา
แตกอ๋อก็เหมือนต้นไผ่อะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่แต่นี่ว่ามัน มันของของของเราเนี่ยมันเป็นออร์แกนิกก็คือไม่มีไม่มีสารสารพิษตกค้าง
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปลูกอ้อยตรงกลางใช่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
ด้านข้างนี่เราปลูกข้าวนะ
โอ้โห
แล้วข้าวนี่ปลอดสารพิษก็คือกองกองยาฆ่าแมลงจากไร่ของคนอื่นมาด้วย
อ่าฮะ
นะ
อ๋อก็คือเราเป็นอ่ากองอีกชั้นอีกชั้นหลายชั้นอยู่อ่ามันจะทำให้ค่อนข้างที่จะคลีน
ใช่ เพราะถ้าเกิดเราปลูกอ้อยสมมติว่าสมมติว่าเราปลูกอ้อยแปลงเดียว
อ่า
แล้วเจ้าอื่นเขาปลูกข้าวกัน
อ่าครับ
แล้วเขาก็พ่นยาฆ่าแมลง
โอ้โห
แล้วเขาก็จะปลิวมาเพราะฉะนั้นเราก็ปลูกข้าวของเราแต่
อ๋อ
อืม
ข้าวที่เราปลูกเนี่ยจะเป็นปลอดสารพิษด้วยนะก็คือปลูกอ้อมไปก่อน
อ๋อ
อืม
แล้วอ้อยอยู่ตรงกลาง
อ๋อก็คือเอาอ้อยเอาอ้อยนี่คือล้อมรอบไอยเอาข้าวล้อมรอบ
อ่า ใช่
ข้าวล้อมอ้อยข้าว
อ้อยเลย
ใช่เดี๋ยว
ล้อมอ้อย
อ่าข้าวล้อมอ้อย
ว่างๆว่างๆเดี๋ยวต้องไปไปทำ
ว่างๆเดี๋ยวเราเอาเอากล้องไปไปเอากล้องไปที่ที่สวนจริงๆอ่าแต่อันนี้อันนี้เรามา
อ่าไป survey ใช่เดี๋ยวเราพาไป อ่าไปดูเลยดีกว่า
อ้อยออร์แกนิกแล้วก็ใช้ปุ๋ยก็จะเป็นพวกขี้
พูดพูดอืม
อ๋อฮะ
วัวเป็นเป็นชีวภาพ
อ๋อแล้ว แสดงว่าน้ำที่เรากินนี่
อินทรีย์
อินทรีย์
คือกินขี้วัวเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่ามันกองแล้วมันกอง
น้ำอ้อย
อ๋อมันกรองแล้วโอ
มา
ต้องกรอง้นะต้องกรอง
กองมา
ต้องกรองนะ
อืม
ต้องกรองคือมันไม่ได้ดูดขี้วัวออกมาแล้วกินออกมาเป็น
มึงก็เนี่ยมึงก็อย่างเงี้ยมึงก็หา
อ่าอ่า เอาไม่ใช่คือว่าหมายถึงว่าไอ้ไอ้อ้อยเนี่ยเห็น
อ๋อ โอ้
อ่า
ครับผม
เพราะว่าถ้า เนี่ยอ้อยอ้อยจะเป็นลำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เห็นเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะหวานเลยตรงเนี้ยฮะ
อ่าเหมือนท่อประปา
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ไงพี่หน่อย
อธิบายอ่า
อ่าท่อประปา
อ๋อ
อ่า
ก็เป็นไงเป็นซอย
อ๋อ
อ่า
อ่าบ้านบ้านต้นต้นซอยน้ำก็จะแรงกว่า
อ่าบ้านก็ น้ำแรง
อ่าปลายปลายซอยน้ำก็จะค่อยกว่าเพราะฉะนั้นเหมือนกันมันดูดซึมสารอาหารมามันก็ต้องผ่านต้นก่อน
อ๋อ ใช่
อ่าผ่านกอมันก่อนเพราะฉะนั้นกอมันก็จะหวาน
อ๋อ
แล้วข้อดีของคนที่กินน้ำอ้อยเนี่ยมีอะไร
นะ อืม โอ้เยอะแยะเลย
อ่า
อือฮึ
อ่าเรื่องของ
ข้อดีเอาข้อดี
ข้อดีข้อดี
โมเลกุล
มาก่อน
มา
ของน้ำอ้อยนะมัน
อ่า
โอ้โห
หลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยเป็นเบาหวานกินได้ไหมกินได้ครับ
อ่าฮะครับผม
อ่า
โมเลกุลของน้ำตาลในอ้อยเนี่ยมันเท่ากับโมเลกุลน้ำตาลในเลือดเลยเรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถ
อืม อ๋อ
ดูดซึมเข้ากระแสเลือดหมายถึงว่าสำหรับคนปรับสมดุลเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดสูงต่ำได้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โอ้น่าสนใจมาก
แล้วก็มีคอลลาเจนนะน้ำอ้อยเนี่ยมีคอลลาเจนนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่าฮะ
ชะลอวัยนะ
มันยอดมาก
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้พูดเอง
มีสารบำรุงไต
ถ้าถ้าสมมติว่าครับผม
นะว่าเพราะว่าเป็นวิทยาศาสตร์การเออเป็นนักวิจัยนักวิจัย
วิจัยครับอาจารย์อาจารย์
ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ใช้วิธีดื่มเราใช้ฉีดเข้าเส้นเลยไหมฮะแบบ
เข้ามา เออ
โอ้อันนั้น
ฉีด
เออ
อันนั้นไม่ใช่ติดเลยครับ
อ๋อติดเลยใช่ไหมฮะ
หรือไม่ก็ไอเนี้ยเอาเป็นแบบ
ไม่ต้องเปลืองครับมันเปลืองเข็ม
อ๋อเปลืองเข็มอ๋อ
หรือเอาเป็นแบบหยอดในน้ำแบบคนเขาชอบให้
โอ้
อ่า
น้ำเกลือเราให้น้ำอ้อยอะไรอย่างนี้ได้ไหมเข้าเข้าทางน้ำอ้อยไง
อ๋อได้
เออน่าลองนะ
เหมือนน้ำเกลือ
กิน
เอ้ย
นี่เดี๋ยว
มัน
พูดถึงเอ้
พี่หน่อย
กินได้หลายวิธี
ยไม่ใช่ พูดถึง
พี่หน่อย
ลองเลย
เดี๋ยวพี่หน่อยเนี่ยเดี๋ยว
คลิปหน้าลองเลยเจาะกัน
อ๋อเวลาไปเอาไปให้น้ำเกลือก็บอกแม่
ให้เลย เอาเอาน้ำอ้อย
อ๋อน้ำอ้อย
เอาน้ำอ้อยใส่เออโอ้โหถ้าเกิดน้ำอ้อยโด่งดังขึ้นมานี่เจ้าแรกเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหก็ทำกันเยอะทำกันเยอะ
โรงพยาบาลทุกที่เฮ้ยโรงพยาบาลทุกที่นี่ต้องมารับเรานะเออ
นวัตกรรมใหม่
โอ
เป็นแบบให้น้ำอ้อยเฮ้ยไปไปโรงพยาบาลไปให้น้ำอ้อยเออ
้ เออดีเลยนะเนี่ย
ไม่มันทำให้สดชื่นด้วยนะแต่ว่า
เออ
อ่ะฮะ
มันก็จะมีวิธีการกินนะ
เออดีนะ
ครับผม
อ่าอย่างอย่างอ้อยอ้อยขวดหนึ่งเนี่ย
ครับ
เรากินไปก่อนเลยเย็นๆนะ
อืม
โอ้
ครึ่ง
ครับผม
พระเจ้าจอร์จ
ขวด นะ
ครับ
มันยอดมาก
แล้วให้ร่างกายมันปรับสมดุลก่อน
อ่า
นะแล้วก็ตักครึ่งขวดแช่ตู้เย็นไว้สักประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืมครับผม
แล้วมากินซ้ำอ่าอย่างเงี้ยช่วยแก้แห้งเหล้าอ่าทำให้ร่างกายสดชื่น
โอ้
อ่าใช่เผื่อ
ได้
โอ้โหดีมากเลยนะเนี่ย
บางคนเขาน้ำตาลตกคือน้ำตาลตกมันจะแบบรู้สึกอ่อนเพลียอ่อนเพลียก็
ใช่อ่อนเพลีย
อืม
ต้องมีตบตบหวานตบหวานแล้
ทำงานหนัก แล้วที่สำคัญ
อ๋อ
วจะเป็น
ตัวบำรุงไตอ่าบำรุงไตบำรุงตับ
ดีกว่าไปเอาหวานจากน้ำเชื่อมเพราะมันมาจาก
อ่ะฮะ ใช่
โอ้คนละ
น้ำตาล
อันนี้
เรื่องเลย
ใช่ป่ะอันนี้
หวานหวานธรรมชาติ
อันนั้นน้ำตาลอันนั้นไปสะสมในเส้นเลือดนะ
อ่า
ใส่ว่า
วันนี้ผมมาได้ชิมนะ
อ่า
เป็นไง
เฮ้ย
ได้ไหม
ผมว่าแม่งหวานพอดีเลย
กองสิบหกชั้น
แล้วเอาแค่หน้าครับพอหลังไม่เป็นไร
อ่าไม่มี
สิบหกชั้น
ได้นะครับ
ผ้าขาวบางสิบหกชั้น
ใบหยกก็ได้ใบหยกน่าจะได้
อ่า
อันนี้พูดแบบว่าไม่ได้
เพราะสิบหกชั้น
เนียนเลย
แบบ อวยกันนะ
อ่า
เนียนเลย
แม่ง
แล้ว
โอ้
มันพื้นที่สำคัญนะปลูกเนี่ยกาญจนบุรีทางเขตทางตะวันตกเนี่ย
อืมครับผม
อ้อยก็จะรสชาติหนึ่งนะในเขตปทุมเราคลองคลองคลองห้าหนองเสืออะไรพวกนี้เขาก็ปลูกนะ
อ่าครับผม
จะอีกรสหนึ่ง
ก็จะเป็นรสชาติอีกรสหนึ่งอ่าถ้าเกิดเขตตะวันออก
อ๋อเหรออ๋อ
อ่าออกพวกปราจีนพวกจันทบุรีก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อ่าปลาจีนมี
มันจะเค็มๆหน่อยไหมมันเกี่ยว
ปลาจีนจะมีรสอ้อย
อ่า
ไหมครับ
แล้วทำไมถึงเลือกที่นี่พี่ชาญ
ไม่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 เก็บ คือหนึ่งเนี่ยที่การเนี่ยเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุนะ
อืม
เนาะอ้อยเนี่ยจริงๆน้ำเยอะก็ไม่ดี
อ่า
มันก็จะออกเปรี้ยวอมเปรี้ยวหน่อย
อืมอ๋อน้ำเยอะน้ำเยอะเปรี้ยว
อย่างเขตเราเนี่ยอ่ามันมันจะอมเปรี้ยวนิดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วมันจะเสีย
อ๋อที่ว่าบางน้ำเปรี้ยวบางน้ำเปรี้ยวอะไรวะที่ว่า
อ่าบางน้ำเปรี้ยวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวอ้อยนะ
อันนี้ถ้าถ้าเกิดทางโน้นทาง
อ่ะ
อ่า
ทางสุพรรณทางกาญจนบุรี
ครับผม
เออ
ประจวบอะไร
อ่าครับผม
ถ้าเกิดดินแถวนั้นน่ะมันก็จะดีเหมือนมะขามหวานต้องปลูกเพชรบูรณ์อะไรเงี้ย
อ๋อมันก็อยู่ที่พื้นที่เนาะ
ใช่พันธุ์เดียวกันแต่ปลูกคนละพื้นที่รสชาติก็จะเหมือนกันแต่ของพี่เนี่ยมาจากกาญจนบุรี
อืม อืมโอ้โหถือว่า
กาญจนบุรี
แถวไอ้นี่ว่าสะพานไอ้ที่ว่าอะไร
สุดยอดเลยน้ำอ้อย
เอางี้ละกัน
ที่เขา สะพาน
ถ้า
ครับผม
ไอ้ถนนใช่ป่ะ
ใครอยากจะแบบลองจริงโทรมาตามเบอร์นี้
อ่าโทรมาได้เลยอ่า
อ่าลองได้
ส่งส่งได้ครับส่ง
ส่งได้ส่งได้นะครับ
แต่การเก็บรักษาเนี่ยบอกกับคุณคุณผู้ชมหน่อยว่าเป็นยังไง
อ่าคั้น
อ่าครับผม
ผมคั้นมาแล้วเนี่ยผมฟิตเลย
สดนะเน้นว่าสดจริง
ฟิตไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่งมันมีเชื้อพวกแบคทีเรียพวกอะไรเงี้ยบางทีอ่าทำให้มันตายไปก่อนก็คือฟิต
อ๋อพิษนี่มันก็ทำให้มันตายได้
พวก
อ่าเดี๋ยวทีนี้
ไป
อ่าก็ลองดู
เออ
อ่าอ่า
ผมฝากไว้
อัน
อาจารย์ครับ
แล้วกัน
นี้คือเป็นธุรกิจของอ่า
ของดี
ของพี่หลังอ่ะของพี่หลังอ่าของพี่หลัง
จานหลังเลยใช่ไหมครับอ่าของของพี่หลังเลยนะฮะ
ก็
อ่าครับผม
แล้วคิดว่าน้ำอ้อยเนี่ย
อ่าตลาดเป็นไง
ตลาดจะสู้น้ำกัญชาได้ไหม
อ่าตอนนี้กำลังมาแรง
อ่า
เออมีมีมีความ
เลยนะครับ
สีเขียวนะสีเขียวเหมือนกันเลย
คิดนะ มีความคิดอยู่เหมือนกันนะว่าน้ำอ้อยผสม
อ๋อสายเขียวสายเขียว
ผสมกัญชาอ่าแต่ทีนี้มันก็
กัญชาอ่า เออ
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ต้องอ่า
ติดเลยนะติดเลยนะฮะ
ใส่กัญชาอย่างเงี้ย
แต่ทีเนี้ยมันติดปัญหาอยู่ที่ว่าใบกัญชาเนี่ยเขาขายกิโลละเป็นหมื่นเลยตอนนี้ใบกัญชาที่เขาขายกันใน
ติดงอมแงมนะ
ไปมันจะมีให้หนึ่งบ้านปลูกได้สองต้นหรือว่าอะไร
ท้องตลาด หกต้น
ต้นไม่เหรอ
มันมี
หกต้นแต่ตอนนี้
หกต้น
หกต้นใช่ไหม
คือเราต้องรวมตัวกัน
แต่ต้องไปทำเรื่อง
ไม่ไงก็สี่คนแล้วไง
ทำเรื่อง
อ่ะหกต้นหกสี่ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมโอ้ยอย่างนี้
โอ้โหได้
ต้องเจ็ดคนขึ้นไป
ยำได้เลยใช่ไหม
พูดถึงเรื่องกัญชาผมก็พอมีความรู้อยู่บ้าง
อ่าเอาว่าเอาว่าเอาว่า
อ่านะครับในในฐานะคนหนึ่งที่เคยดูดเอ้ยไม่ใช่
เอออ่าอ่า
ในฐานะคนหนึ่งที่เคยดูผ่านตา
เคยศึกษาอ่า
ศึกษาเขาศึกษาปลูก
ศึกษามาก็ศึกษามาใช่ครับผม
เขาอยากปลูกส่งมันเป็น
ใช่
เพราะถือ
พืชเศรษฐกิจนะ
ใช่ครับผม
เพราะว่า สมัยที่ผมเป็นวัยรุ่นจะมีอาจารย์ไอ้แอดคาราบาวอ่ะ
อ่าครับผม อ่า
เพลงกัญชาใช่ว่า
โอ้ใช่ครับ
เดี๋ยวว่ามีกาน้ำหนึ่งใบอะไรอาจารย์เคยเคยได้ยินใช่ไหม้อ่าเด็กรุ่นหลังไม่ได้ยินเดี๋ยววันหลังถ้ากัญชาปลูกขึ้นมาได้เนี่ยอาจารย์แอดคาราบาวนี่ผมว่าเขาต้องเป็น
โอ โอ้ ที่มาโปรโมทเลยใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นหมายถึงว่าก็ต้องแบบกลับมาว่าเออเนี่ยมันดีจริงๆที่เขาร้องเพลงเนี่ย
ใช่ครับผม
คือมันเป็นไอ้เพื่อนยากไปอ่ะเหมือน
แล้วจะได้ฟังนะพอแล้ว
แล้ว
ฟังเขาว่าเขาจะปลูกไง
เอาเอาว่าว่า
อ่าครับผม
กัญชา
ว่าว่าเรื่องกัน
จะที่ว่า
ที่เขาจะปลูกเนี่ย
อืม
อ่ากัญชาเนี่ยที่ว่าตอนแรกที่เคยได้ยินกันว่าแบบโอ้โหนี่
ปลูกเสรี
เอ่อที่
อาปลูกเสรี
ปลูกเสรีแล้วอะไรแล้วเนี่ยคือตอนนี้มันก็ยังปลูกลำบากอยู่เพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของกฎหมายที่ยังติดไอ้
ครับ
เยอะแยะนะมี
ตรงนี้อ่า
อืม
ข้อเยอะแยะ
แต่ทีเนี้ยเราก็อ่าโอเคผมก็ได้ศึกษามาระดับหนึ่งละนะครับ การที่เราจะใช้กัญชาจริงๆคือมันจะเน้นที่ดอกอ่าดอกเนี่ยแหละคือประโยชน์ของมันโดยแท้
เอาแล้วใบที่เขามาทำ
นะครับ ใบก็ได้ใบก็มีมีมีคุณประโยชน์เหมือนกัน
อืม
ใบก็จะเป็นอ่าคุณประโยชน์ในลักษณะเหมือนกับอ่าทำให้อ่าแก้ในเรื่องของเบาหวาน แก้ในเรื่องของอ่าเหน็บชานะครับผม
อ๋อ โอ้โห ช่วยเรียกว่า
แต่ประโยชน์จริงๆของกัญชาเนี่ยก็คืออยู่ที่ดอก
ครับ
ดอกเนี่ยคือเป็นตัวอ่าตัวยาขนาดแท้เลยใช่ครับแต่มันแรงใช่ฮะก็คือมันจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับมันจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนคือดอกเนี่ยถ้าเกิดคนที่แบบอ่ายังไม่เคยลองอาจจะโดนไปสักหยดหรือสองหยดเนี่ยอาจจะมึน
แรงนะ
เห็นเขาว่านอนหลับสบายอะไร
ถ้าคนแพ้นี่หนักนะ
อ่าถ้าคนแพ้นี่หนักเลยถ้าคนแพ้นี่แบบโอ้โหนอนเป็นวันแต่แต่ไม่ถึงตายนะครับผมไม่ถึงตายแต่อาจจะแบบอาจจะเบี้ยนะครับผมก็เพลียแรงนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ประมาณหนึ่งนะ
ก็
ไม่จริงๆแล้วที่ไอ้ที่เขา
ครับผม
เขาเอามาหยอดลิ้นคือมันช่วยอะไรมันช่วยอะไร
อ่าหยอดเด่นไอ้ที่ไอ้ที่หยอด
มันจะช่วยในเรื่องของถ้าเกิดอ่าการการหยอดลิ้นเนี่ยมันก็จะ
การหลับผ่อนคลาย
มันเมา
แก้หลายๆอย่างมันจะช่วยในเรื่องของอ่าอย่างคนเป็นโรคพาร์กินสันโรคโรคสั่น
อ่าอาจารย์
อ่าโรคสั่นนะฮะก็คือคนอาจจะโดนน้ำมันกัญชาที่สกัดมาเข้มข้นเนี่ยหยดไปสักหยดเดียวนะครับอาการสั่น
ครับ ตาย นิ่ง
ยังไม่ตายครับ
นิ่งนิ่งเลยใช่ไหม
<laughs> สั่นหนักกว่าเก่าอีกครับ
นิ่งจะตาย
สั่น
สั่นคักๆเลยเสี้ยนเลยทีนี้
เอออ๋อติดติดใช่ไหม
<laughs> กูขอดูดเลย ไม่ใช่ครับผมคือมันก็อาการสั่นมันก็จะค่อยๆหายไป
เออ อืมโอ
นะครับผ้มจากที่ผมดูในคลิปต่างๆนานาหรือหมาที่เป็นโรคสั่นเป็นโรคพาร์กินสันนะหมาก็เป็นได้นะครับพวกพาร์กินสันก็คือมันสั่น
ครับ ครับ
ก็ละใช้กันไอตัวกัญชาเนี่ย
กัญชาหยดใช่ก็คือใช้สกัดจากดอกมันเลยโดยเฉพาะ
รักษา
ครับ
วิธีการสกัดของอ่าดอกกัญชาเนี่ยก็มีด้วยกันหลายวิธีนะครับโอ้มันมีวิธีการหลายหลายอย่างมากที่จะเอา
ครับ ต้องเข้ากรรมวิธี
ขั้นตอนของเขา
ใช่ขั้นตอนเยอะมากนะครับผมถ้าไปศึกษากันดีๆนี่มันแปรรูปได้ตั้งแต่ดอกต้นรากใบ
แต่เดี๋ยวนี้เห็นพวก
คุณประโยชน์
พวกใบเนี่ยเอามาทอดเป็นคล้ายๆเหมือน
มีหมดเลย อ่า
กุ้งเทมปุระ
ใช่มันก็เป็นสีสันไป
โรยหน้าพิซซ่า
อ่าถามว่าประโยชน์มันมีไหมมันก็มีแต่แต่อ่ากินได้ก็ถามว่าอร่อยไหมมันก็เหมือนเอาผักไปทอดเนี่ยแหละ
กินได้
ครับก็คือเหมือนเหมือนดอกไม้
อ่า
แต่
ทอด
อ่า
ก็ไม่ได้มี
อะไรทานยาก
เหมือนดอกไม้
ผลอะไรกับร่างกายครับครับ
ไม่ได้มีผลอะไรเลยมันไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเลย
ไฮไลท์อยู่ที่ดอกมัน
น้อยมาก แต่แต่สิ่งที่อ่าประโยชน์จริงๆเลยคืออยู่ที่ดอกนะครับ
ครับ เอาคุณค่าของมันดีแต่คนเอามาชอบมาใช้ผิดวัตถุป่ระสงค์เออเอามาเออ
ใช ผิดวัตถุประสงค์ถามว่าอาจจะดูดเพื่อสันทนาการก็ได้แต่มัน
เอาเจ็บเมืองนอกบางบางรัฐเขามีนะบางรัฐนี่เขา
อ่าเขาไม่ค่อยมี
เสรี
เขาเปิดเสรีเขาเปิดเสรีกัญชาเหมือนคนตุนกัญชาเอาไว้เวลามีโควิดเนี่ยเขาจะตุนเอาไว้เสพของเขาเหมือนเราตุนเหล้าตุน
อ่าเสรีใช่ โอ้ดีมาก ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อะไรเงี้ยเขา
เคยเคยเคยได้ลองไหมฮะป๋าเคยได้ลองไหมสมัยวัยรุ่นเคยไหมอ่า
ผมไม่เคยเลยสมัยวัยรุ่นก็เคยมีเพื่อนๆเขามีพันลำบ้างอะไรมียำเออครับครับ
อ๋อพันลำดูดดูดบ้องอะไรประมาณนี้เนาะอืม
ลำแล้วก็อา
ก็เฮฮาอะไรกันไปอ่าครับผม
บ้องมาทำเป็นอ่า เวลาไปแบบสัมมนาอะไรพวกเนี้ย
โอ้แต่ก็นะครับมันก็ผ่านช่วงวัยหนึ่งเนาะอ่านะครับผม
อะไรนะ ครับ แต่มันจะหอมกว่าบุหรี่นะแต่ความหอม
ใช่มันจะหอมกว่า
พอยังไงวันนี้
โอเคก็
เออ
คลิปนี้ก็
วันนี้ได้อะไรมั้งเนี่ย
โอ้โหได้ได้หลาย
อ้าว
อ่าก็ฝากไว้แล้วกันนะ
อย่างเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอาขอฝากขอฝากเพจ
ธุรกิจเพื่อน
อืม
ขอฝากเพจอ่ะน้ำอ้อยมีเพจอะไรบอกให้เขา
เร็วๆ
ยัง
ติดตาม
นี้เร็วนี้
ยังยัง
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
แล้วก็
ขึ้นไม่ให้เบอร์โทรนะไปโทรสั่งแล้วก็
อ่า
ไอ ดี ไลน์
จดหมายอะไรก็ไม่ต้องนะจดหมาย
อ่าได้ครับผม
มันเพิ่งคิดอาทิตย์เดียวบางทีมันก็
เขียนเข้ามา อ๋อแต่เขาคิดเขาก็ทำเลยนี่ถือว่ามันแบบ
อาทิตย์เดียวนี้ได้มา มายืนจุดนี้เนี่ยแค่อาทิตย์เดียว
เอาพรุ่งนี้ขายแล้วอ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
คือคิดปุ๊บสั่งรถเออแล้วก็สั่งรถสั่งอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
พร้อมขายเลย อันนี้อันนี้จานหลังซื้อไอ้นี่ไหมยังครับไอ้ตัวคันมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
หมดครับวันพรุ่งนี้ส่งออเดอร์แล้วไง
อ๋อ
ยันเต็นยัน
พรุ่งนี้ถ้างั้นผมจะมาขายคุณได้ไง
อ๋อผมว่านู่นยืนบิด
เอางี้ดีกว่า
อ๋อนึกว่าใช้แบบเออใช้แบบ
คลิปหน้าคราวหน้าเรามาตั้งโชว์กัน
เออทีมงานเดี๋ยวเป็นสปอนเซอร์หลักเลยเป็นสปอนเซอร์
อ่า อ่าได้ได้ได้โอ้เจ้าเลยฮะ
โอ้ เออเออเอาน้ำอ้อยมาตั้งแล้วก็เอาแบรนด์มาติดข้างหลัง
โอเคเดี๋ยวเรามาทำอะไรเป็นเกมเกมกินน้ำอ้อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอาน้ำอ้อยมาละเลงตัวเลยดีกว่า
เอาแบรนด์มาติดข้างหลัง
ใครที่ขายของอยู่อ่ะใครที่ขายของอยู่เพื่อนเซลล์ก็ได้นะ
เออ
อ่า
ต้องให้
เนี่ยรีวิวของให้
คนคนรักเป็น
อ่า
ได้
ร้อย คนรัก
คนละผมเป็นพัน
ได้เลยครับ
เย็น
เออคนรักเป็นพัน
คนเกียร์
คน ทั้งประเทศ
เออมันเรื่อง
หรือหรือใครอยากจะฝากให้เอาของมารีวิวได้
เออเออ
เออรีวิวได้รีวิว
เออเออ
ไปเลยครับ
นี่ส่วนจะขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่า
ได้
ครับผมแล้วก็ทางไงก็ฝากไว้แล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
อ้าววันนี้ก็พวกเราสี่คนขอ
คลิปหน้าคลิปหน้า
ลาไปก่อนวัน
สวัสดีครับสวัสดี
ลาไป
นี้สวัสดี
ครับสวัสดี
ก่อนนะครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเค
อ้าวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวแชร์ทำเสร็จแล้วก็แชร์มาให้ไอ้พวกเพื่อนๆ
บัสจับไงวะเนี่ย
มึงได้อ่านปะเนี่ย
แล้วก็
อัดสิ